Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงข้อมูลข่าวสารในแวดวงของวงการรถยนต์นะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพูดถึงข้อมูลนะครับของรถยนต์ในค่าย Honda นะฮะ ตอนนี้นะครับผม Honda นะครับผมก็ได้เปิดตัว Honda Civic ใหม่ไปนะครับ Honda เอช อาร์ วี ใหม่ไปนะครับ แต่ว่าดูจากยอดขายของ Honda Civic นะครับผมก็อาจจะยังไม่เป็นไปตามที่เขาคาดการณ์แต่อย่างใดนะครับง่ายๆว่ายอดขายยังไม่ถึงเป้านะครับ ด้วยผลหลักๆนะครับผมนั่นก็คือราคาน้ำมันที่แพงขึ้นนะครับแพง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 ขึ้นทุกวันเลยนะฮะ Honda เขาเองก็ต้องงัดกลยุทธ์ออกมานะครับผมโดยการที่จะเปิดตัวรถยนต์ใหม่ของค่ายนะครับผมเอ๊ะไม่ใช่ใหม่สิ ง่ายๆว่าแตกรุ่นออกมานะครับผมนั่นก็คือ Honda Civic E-HEV นั่นเองนะครับสำหรับข้อมูลของ Honda Civic E-HEV เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ จากการที่ได้มีการเปิดตัว All New Honda Civic เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า Turbo กันไปในประเทศไทยก่อนหน้านี้นะฮะ ล่าสุดนะครับมีกระแสข่าวว่ามีความเป็นไปได้นะครับผมที่ทาง Honda Thailand นะครับผมจะเปิดตัว All New Honda Civic เวอร์ชัน Hybrid นะครับผมนั่นก็คือ All New Honda Civic E-HEV นะฮะถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ของตัวรถนะครับผมอย่าง Honda Civic นั้นนะผมจะได้ถูกนำเสนอในความเป็นรถที่มีกลิ่นอายของความสปอร์ตในตัวนะฮะได้มาพร้อมกับความแรงของขุมกำลังแบบเทอร์โบชาร์จแต่ในยุคปัจจุบันนะครับผมที่ราคาน้ำมันนะครับยังพุ่งขึ้นสูงเลยแล้วก็แพงขึ้นทุกวันนะฮะทำให้หลายคนนะครับเริ่มพิจารณาหันมาใช้รถแบบไฮบริดแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับเพื่อเป็นการ save การใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะฮะแม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลทางด้านขุมพลังของไฮบริดนะครับในรุ่นของ Civic E-HEV เปิดเผยออกมาในตอนนี้นะครับผมแต่คาดเดาว่านะฮะจะเป็นขุมพลังแบบเดียวกันกับ All New Honda เอช อาร์ วี E-HEV นะครับผมในพิกัดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะผมที่ได้แรงม้าออกมาได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมและยังมีกระแสอีกว่าทาง Honda นะผมอาจจะใช้เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะซึ่งหากว่าเป็นตามนี้จริงนะฮะท่านผู้ชมมันก็จะได้ทั้งความแรงและความประหยัดไปในตัวนะครับแต่ดูแนวโน้มแล้วนะครับผมน่าจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดมากกว่านะฮะเพราะว่าสามารถใช้กับ เอช อาร์ วี E-HEV ที่มีอยู่แล้วนั้นได้เลยนะครับบางสื่อนะครับก็บอกว่าจะยกเครื่องยนต์ของ Accord นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ E-HEV เนี่ยเข้ามาใส่ในตัวของ All New Honda Civic E-HEV นะครับอันนี้ก็ หลายกระแสหลายข่าวนะครับก็บอกว่า หนึ่งจุดห้า บ้าง สองจุดศูนย์ บ้างนะฮะอันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่า ทาง Honda Thailand เนี่ยเขาจะเปิดตัว All New Honda Civic E-HEV ในเวอร์ชันไหนนะฮะแต่ถ้าพูดถึงความเป็นไปได้นะครับผมน่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า E-HEV นะครับอันนี้คือเดาล้วนๆนะฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่สนใจรถนะครับในค่ายของ Honda นะครับโดยเฉพาะ Honda Civic นะครับผมซึ่งเป็นตัว Hybrid นะครับก็รอกันได้เลยนะครับซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวภายในปีนี้นะครับ โอเคครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย